ตอนนี้ในตัวอำเภอหาดใหญ่เองเนี่ยกำลังเดินหน้าฟื้นฟูเมืองอย่างเต็มที่นะคะทั้งภาครัฐบ้านเรือนประชาชนและภาคเอกชนค่ะแต่ดูเหมือนว่ามีการระดมเครื่องจักรเข้าไปแล้วระดมสรรพกำลังเข้าไปอย่างเต็มที่แล้วแต่จะคืบหน้าขนาดไหนหลังจากที่น้ำลดได้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะไปติดตามสถานการณ์เพิ่มเติมกับคุณสนธยาแก้วขำรายงานสดจากเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะคุณสนธยาคะ
ครับคุณวิภาพรคุณออนศินีครับมีการระดมทั้งกำลังคนและเครื่องจักรจากนอกพื้นที่เพื่อเร่งเข้ามาฟื้นฟูตัวเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยเฉพาะการเร่งจัดเก็บขยะและซากปรักหักพังรวมถึงการฉีดน้ำล้างทำความสะอาดตัวเมืองครับ รถแบ็คโฮรถขุดตักขนาดใหญ่รวมถึงรถบรรทุกน้ำและกำลังคนจากหลายหน่วยงานเร่งเข้าเก็บซากปรักหักพังและขยะจากภาวะน้ำท่วมบริเวณถนนนิพัฒน์อุทิศสองเชื่อมต่อไปจนถึงถนนสายศรีภูวนาถซึ่งเป็นกิจกรรมบิ๊กคลีนนิ่งหรือการทำความสะอาดครั้งใหญ่ที่หลายหน่วยงานประสานความร่วมมือเพื่อเร่งฟื้นฟูตัวเมืองหาดใหญ่ เจ้าของรถบรรทุกคันนี้บอกว่าทางผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงได้นำเครื่องจักรรวมถึงรถบรรทุกสิบล้อหลายคันเร่งเข้ามาช่วยเหลือทำความสะอาดตัวเมืองหาดใหญ่
มาจากพัทลุงครับ มาจากอำเภอป่าบอนของห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรรุ่งโรจน์ก่อสร้างครับ เป็นเทศบาลประสานไปครับ แล้วก็มาทั้งหมดมากันห้าคันครับ มีรถสิบล้อดำอะไรก็มีครับ มีรถตักก็มีมาด้วยเหมือนกันครับ
เป้าหมายของเรามาทำอะไรครับ
มาช่วยทำความสะอาดครับ เขาให้มาช่วยทำความสะอาด
มีรถทั้งหมดกี่คันเล่าให้ฟังหน่อยเป็นรถอะไรบ้าง
มีรถน้ำทั้งหมดมากันห้าคันครับ แล้วก็มีรถดำวันนี้มาสิบสามคันครับ แล้วก็มีรถตักสองคันครับ แล้วก็มีคนงานมากันครับ
ก็ทำความสะอาดและขนขยะ
ใช่ครับ รถดำจะเป็นขนขยะ แล้วก็รถน้ำจะทำความสะอาดครับ
ด้านผู้นำชุมชนเกาะหมีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลารวมห้าชุมชนก้าวแจ้งความเอาผิดกับบุคคลที่ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่อาสาสมัครมูลนิธิซึ่งเข้าพยายามไปช่วยเหลือในช่วงที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมโดยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้สังคมภายนอกมองชาวเกาะหมีไปในทางไม่ดีและสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่รอการช่วยเหลือซึ่งหลังมีการยิงปืนเพราะว่าการช่วยเหลือเข้าไปน้อยมากส่งผลกระทบอย่างเห็นได้ชัดสำหรับการติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีทำได้ไม่ยากเนื่องจากมีผู้จดจำใบหน้าได้อยู่ครับ
คือจุดที่ต้องการที่ต้องไปกันคือ
รับความเดือดร้อนแล้วก็ รู้สึกว่าทำให้พี่น้องเนี่ยเสียใจเสียงมากเพราะว่าเราชุมชนเกาะหมีเนี่ยเป็นคนเป็นชุมชนที่มีน้ำใจแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันมาตลอดอยู่ๆก็มี ไม่รู้ว่าคนจากที่ไหนนะครับยิงปืนแล้วก็ทำให้ชุมชนเกาะหมีเราเนี่ยได้รับความเสียหายและก็เสียใจเสียง เรา ต่างประธานชุมชนต่างอาชุมชนและก็พี่น้องในชุมชนเกาะหมีก็นิ่งนอนใจไม่ได้แต่หลังจากที่เราช่วยพี่น้องจากน้ำท่วมเสร็จแล้วเราก็ ประชุมกันว่าจะทำยังไงกับคนที่ ยิงปืนคู คนที่มาช่วย พี่น้องในชุมชนเกาะหมีก็วันนี้ก็ได้ร่วมตัวกันเข้ามาเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับ
ด้านตำรวจภูธรหาดใหญ่ฝากสื่อสารประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่ต้องการมาติดต่อราชการโดยเฉพาะการเข้าแจ้งกรณีที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้ได้มีการจัดส่งตำรวจของสถานีไปตั้งโต๊ะรับแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรคอหงแทนเนื่องจากสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์น้ำท่วม นี่เป็นสภาพความเสียหายของใจกลางตัวเมืองหาดใหญ่ใกล้กับโรงเรียนแสงทองจะเห็นได้ว่าด้านหลังผมซากปรักหักพังซากขยะรวมถึงสิ่งของที่ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์น้ำท่วมถูกกองอยู่เต็มบนถนนเส้นนี้ซึ่งนี่เป็นความเสียหายครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของตัวเมืองหาดใหญ่โดยประชาชนและผู้ประกอบการในพื้นที่สะท้อนความเห็นมาว่าเกิดจากการแจ้งเตือนที่ล่าช้าทำให้ไม่สามารถที่จะอพยพเข้าของสินค้าที่สต็อกไว้ในคลังสินค้าจึงทำให้เกิดความเสียหายมูลค่าสูงครับคุณวิภาพรคุณออนศินีครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณสนธยาค่ะ
ขอบคุณคุณสนธยานะคะ